มาครับผมคนดูวันนี้จะมาแนะนำแนวทางการลงด่าน สิบสี่ขีดสามสิบ นะครับ บอกเลยว่าผมอัด gameplay ไว้หมดแล้วที่เล่นได้ สาม ดาว ก็จะเก็บด่านหลังนี่แหละนะสามดาวก็จะเป็นด่าน ยี่สิบ ด่าน สามสิบ แล้วก็ด่าน สิบ นะ ส่วนด่านที่เหลือยังไม่ได้เก็บเลยค่อนข้างที่จะขี้เกียจนะ มันต้องนั่งเล่นคุมมือผมชอบกด auto แล้วผมจะเล่นไปให้มันหมดก่อนแล้วค่อยมาเก็บทีหลังด้วยนะครับ แนวทางจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมด่าน สามสิบ กันก่อนเลยแล้วกันเนาะ มาแล้วครับ นะอันนี้ผมมาพากทับนะเพราะตอนอัดไว้ผม ไม่ได้เปิดเสียง เพราะว่ามันต้องเล่นหาจังหวะเขาเรียกว่าอะไรจังหวะที่ perfect นะแต่เปิดมาหลักๆเลยก็คือเปิดด้วยลีนั่นแหละลีเอามารับแรงกระแทกนะครับ แล้วก็เมลคี ก็คือเมลคีคือตัวสำคัญเนี่ย ถ้าสมมุติเราตันห้าค่อนข้างการันตีเลยว่า phase นี้จะไม่แพ้ นะครับเมลคีต้องตันห้าหรือถ้าใครมั่นใจจัดก็ไม่ต้องใช้ลีก็ได้นะ หาตัว damage มาเพิ่มได้เลย ถ้าเมลคีตันห้าได้ปุ๊บมันจะถล่ม skill ได้รัวๆแบบนี้ นะเราก็ต่อ combo ชุดใหญ่ไปเลยนะครับ ก็ถ้าใครจะวัด damage เอาสุดเลยก็สามารถเอาเบลิก้ามาแทนทางด้านลีได้ นะก็ถล่ม skill เลยมี skill อะไรใส่ให้หมด นะครับ หลักๆคือต้องตันห้าของเมลคี แล้วก็ปล่อยหลับของยอนทีถ้ามันติดทับไปอีกก็ดีแล้วก็มาปล่อยพายุบนของวานเนซ่าไป แล้วก็ skill ล่างวานเนซ่าก็ได้ นะอันนี้พอผม skill หมดผมก็จะแวะ heal แวะ buff รีอะไรพวกนี้ไป ก็คือ turn แรกค่อนข้างง่ายทีมเวทมันโกง นะต่อมา phase ที่สองก็จะเป็นการปล่อยงูฉกนะมังกรมังกร ผมมีจินเอามากันใบไอตัวใบสองตัวมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้นะอันนี้ แล้วเราก็ถล่ม skill เหมือนเดิมเลยนะครับ เลือดน้อยก็แวะ heal ของยูอี นะ heal ของยูอีไม่ได้ดีแค่เด้งเลือดอย่างเดียวนะ มันบวก damage กายภาพให้ด้วย แล้วเราก็ฟาดสอง skill ของแทโอไปเลยนะครับ ด่านสามสิบจะพิเศษหน่อย ไอตัวเวนเนี่ยมันจะมีตายเกิดอยู่ห้าสิบ turn แต่เราสามารถขจัด buff ทิ้งได้นะครับ ก็คือไม่ต้องยื้อถึงห้าสิบ turn ถ้ายื้อถึงห้าสิบ turn แม่งไม่ได้สามดาวสักทีหรอก จินก็พยายามทำ damage ไว้ด้วยนะคุณดูมัน skill ล่างบนเคลียร์ลูกน้องในปราสาทสบาย อ่าอันนี้ก็แวะมางูฉกก่อนเพื่อให้มันติด ซี ซี แล้วจะได้ถล่ม skill ง่าย นะครับ นี่แล้วก็มาต่อ skill ล่างของทางด้านพี่คาย นะ skill ล่างก็จะเป็น skill damage ที่แรงเวอร์ เวลาตีธรรมดาก็จะมีโซ่ผ่าลงมา อ่ะทีนี้พอเหลือตัวตายเกิดสองตัวเราใช้ skill ขจัด buff ได้เลย ถ้าใครยังไม่มีคายสามารถเอาบิสกิตมาตี skill บนได้นะ อันนี้ผมมีคายก็จะเอาคาย skill บนไปก็ ถือว่าปิด job ด่านสามสิบไปอย่างรวดเร็ว แหวนหกดาวเลยเหรอแต่เปิดไปก็ไม่ใช่สีส้มสินะ rate ศูนย์จุดสองห้าค่อยว่ากันอ่ะเผื่อใครอยากเห็นแนวทาง ขีดยี่สิบ รีก็คือตัวสำคัญเลยขีดยี่สิบไม่มีไม่ได้นะ ขีดสามสิบยังไม่มีรีได้อยู่แต่ด่านนี้ไม่มีไม่ได้เพราะว่ามันจะโดนบาริต้า skill โถมใส่ต่อให้เมลคีตันมันก็ได้เต็มที่แค่สี่ตัวนะครับบาริต้ามันจะไม่โดนอ่าเห็นไหม อันนี้ก็โดนตันไปสามนะครับก็เหลืออยู่สองตัวนะครับแล้วก็ต่อด้วย skill บนเมลคีนะเพื่อแปะทางด้านเวทกระแสทวนเวท อ่าพอหลังจากแปะกระแสทวนเวทปุ๊บเนี่ยบาริต้าเดี๋ยวมันจะเปิด turn ละ นะ มันจะออกมายืนเอ๋อเราก็สามารถใช้ skill หลับของยอนฮีได้เลย นะครับถ้าติดหลับก็โชคดี แต่ผมโชคร้ายมันไม่ติดนะครับก็ skill โถมไปแค่นั้นเลยนะบาริต้า skill มาก็เข้ารีซะส่วนใหญ่ นะแล้วก็วาเนซ่า skill ไปนะติดหินอันนี้ติดหินเกือบหมดนะครับเหลือแค่ตัว buff ฝั่งนู้นก็ปล่อยมันไปเพราะเราจะใช้ลด cooldown เป้งเข้าไป นะ ไม่ใช่ลด cooldown ดิมันคือเพิ่ม cooldown ก็ทำให้ cooldown นานขึ้นนะครับแล้วเราก็โถม damage ไปเลยจังหวะนี้แหละจังหวะของเราแล้ว ก็ใส่ damage ไปให้สุดนะลีน่าไม่มีไม่ได้นะคุณดูมันต้องเอามาไว้ heal ซะหน่อยไม่งั้นตายแน่นอน พอลีน่า heal เสร็จปุ๊บเราก็จะไปทางด้านเปิดตัวแข็งนะ เปิดตัวแข็งลีเปิด skill รับแรงตีน นะเวลาโดนตีมันจะได้สวนไปถ้าติด stun ก็สบายนะแต่มันตายไปก่อนอ่าอันนี้ก็จบละ phase แรก ไม่มีอะไรมากดับตัวตามนี้น่าจะผ่านชิลเลย ส่วน phase สองเหมือนเดิมนะครับเปิดด้วย skill ล่างของพี่คายไปก่อน นะเพื่อทำ damage มัน ถ้าไม่กางโล่อีวานเราจะตายค่อนข้างง่ายเพราะกายภาพมันไม่มีไอ้นี่เลยอ่ามันซีซีมันไม่หนานะครับเพราะว่า skill งูของคังุระมันใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีกันหินอยู่ อ่ามันมีแบ็คโรดยืนกันหิน ก็ต้องแวะกางโล่ก่อนแล้วก็ไปแวะ heal ของยูอีนะที่สำคัญก็คือไม่ได้เอา heal อย่างเดียวเราเอา buff damage กายภาพมาด้วย ก็จะตีเข้าประมาณนี้หมื่นสามไปปลายเกือบหมื่นสี่ แล้วก็โถมเข้าไปเลย damage นะ damage แล้วก็โถมแล้วก็ใส่เข้าไป skill บนแทโอ ปื๊บ โอเคมันตายพอดีนะมันตายพอดีอย่างนี้ยังไงขจัด buff ถ้าเราดวงดีมันจะโดนในตัวตายเกิดตายเลยแต่ถ้าเราดวงซวยมันก็จะไม่โดน โดนเปล่าวะ โดน อ่าก็ถือว่ายังมีทรงอยู่ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแค่ยืนไม่ให้ตายก็พอเพื่อที่เราจะเอาสามดาว นะครับผมก็ใช้งูฉกไปเพราะว่ามันพอมี damage อยู่นิดนึงนะนี่เป็นไง damage สี่ร้อย นะก็ถือว่าเอา damage ได้ต่อไปแล้วข้างด้านบาริต้าก็ skill มาตายใส่แทโอแต่แทโอผมมีแหวนเกิด และแทโอกูก็ตายอีกรอบแต่กูมีชุบไงไม่ใช่มีชุบกูมีอมตะ แทโอฟื้นมาก็จะมาทิ่มมันเลยนะเพราะได้ buff damage กายภาพจากการฟื้นก็ จะปิด job ละอีกนิดนึงจะปิด job ละ ปิด job ยัง เรียบร้อย ก็เสร็จสิ้นนะสามดาว ด่านสิบนี่สบายเลย ไม่เป็นปัญหาหรอก เราจะเปิดด้วยลีนะครับผมนะลีคือเจ้าพ่อแต่ถามว่าไม่มีได้ไหมได้นะครับเอาตัว damage มาเลยก็ได้แต่เมลคีต้องตันติดห้านะลีหาจังหวะที่เมลคีตันติดห้าเอาก็ได้เหมือนกัน อ่าถ้าเอาเป็นเบลิก้ามาแทนลีก็จะรีด damage ได้ไวกว่านี้นะครับแต่ผมเอาลีมาเพื่อความชัวร์เห็นไหมไอ้พวกกิกกี้มัน skill มาเราก็จะมีตัวรับตีน เราก็ตันเมลคีแล้วก็ต่อทวนกระแสเวทแล้วก็วนเหมือนเดิมเลยไป skill หลับยอนฮี นะถ้าติดหมดเราก็จะได้ combo รัวๆเลยก็คือจบไว phase แรกพยายามอย่าให้เกินสี่สิบ turn อะเพราะว่า phase สองมัน มันเป็นทีมกายภาพมันรีด damage ได้ช้า นะตัว damage ผมไม่ได้มีเยอะ อันนี้ก็ติด ซี ซี หมดเลยเนี่ย เราก็โถม skill ได้เลย นะครับทีมไหนเราทำมาเข้มแล้วทีมนั้นควรทำให้ turn น้อยที่สุดอะ เนี่ยเห็นไหม ก็ skill โถมไปเลยจริงๆวาเนสซ่าเก็บ skill ล่างไว้ได้นะเนี่ย skill ล่างวาเนสซ่ามันสามารถขจัด buff ได้นะไอตัวเวนด้านบนนั้นมันจะได้ไม่มีเกิด อ่ามันเกิดมามันจะได้โดนขจัด buff ทิ้งไปเลยนะอันนี้แต่ไม่ทันคิดไง อันนี้ผมมาพากทับนะคุณดูผมผมไม่ได้พากตอนเล่นสดนะ อ่าวาเนซ่า ซี สอง นี่คุ้มจริงนะ ไปลง พี วี พี ก็ขจัด buff แทโอได้ อันนี้ก็รอ turn มันหมดนะก็ไปดู phase สองนะ อ่ะ turn แรกจบไปสี่สิบ turn นะ turn สองก็ต้องเร่งทำเวลาให้ได้มากที่สุดอ่ะ แต่ damage เราน้อยเราก็ไม่ได้แรงมากถ้าใครเป็นพี่คาย ซี หก อย่างเงี้ย chill นะครับผมผมคายยัง ซี สอง อยู่ damage มันก็มาไม่ได้สุดไง อืมประมาณประมาณนี้นะก็ตีก็ใส่ไป ก็โถม damage อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ สามารถโถม skill ไปได้เลยนะครับคุณดู skill ล่าง skill บนพี่คายกับแทโอ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็วนมาอีกรอบนึง พอมันวนมาอีกรอบนึงเราค่อยขจัด buff ทิ้งก็ได้ หรือจะรอให้ turn มันหมดก็ได้ เพราะว่าด่านสิบกับยี่สิบมันไม่ได้เกิดห้าสิบ turn เหมือนด่านสุดท้าย อ่าอันนี้ก็ยืนยื้อมันไปอ่ะ อันนี้ก็มีอมตะก็พยายามเคลียร์ให้ได้นะถ้าถึง turn อมตะ แต่ว่าถ้าอมตะหมดแล้วยูอียังอยู่ก็สามารถชุบมาได้นะครับ ก็จะได้สามดาวเหมือนเดิม อ่า อันนี้ก็รีบเคลียร์ไปก็ถือว่าปิด job ไปได้นะ ขีดสิบสามดาว มันไม่ได้ยากเท่าไหร่นะด่านเนี้ย ผมว่าที่ยากจริงๆมันจะไปยากพวกด่านก่อนหน้านี้นะ อันนี้ก็เก็บดาวไอ้ที่เหลือเก็บดาวแล้วก็เอาแหวน อยากดูเปิดแหวนกันไหมล่ะ เดี๋ยวผมรีบเก็บ เดี๋ยวรีบเก็บเปิดแหวนให้ดูหกดาวไหนๆก็อัดคลิปแล้วไงเอาซะหน่อย เก็บมาครบเจ็ดสิบห้าได้ลุ้นหกดาวหนึ่งวงเลยนะ rate drop ตามนี้ อยากได้อัตราคีจุดอ่อนก็ได้ แต่ถ้าอัตราคีก็จะดีเพราะบวกมาสิบเลยเยอะมากนะ อันนี้ cri damage ไม่ค่อยอยากได้นะ ผมมองแค่แถบล่างนะ แถบบนผมว่ามันไม่น่าออกนะ แต่ถ้าเป็นไปได้แหวนเดทนี่ก็น่าสน หกเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่แย่นะ ไอแหวนบล็อกนี่ก็ดี แหวนบล็อกไหนวะ นี่นี่ได้รับโล่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะโอ้ยอยากได้วะก็ โอ้โห ได้แหวนบล็อกจริง แต่ไม่ใช่บล็อกแบบบล็อกอะมันบล็อกแบบบล็อกของแท้ไปว่ะคนดู ผมอยากได้บล็อกแบบโล่สอง turn อะโอ้แม่งไปพูดแหวนบล็อกระบบได้ยินนะ ระบบส่งมอบกูจะรั่วเลย เอกได้แหวนบล็อกแบบเนี้ยโอ้มันเพิ่มจากสามสิบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอวะหกดาว อ๋อที่เรามีมันสี่ดาว ผมนึกว่ามันกระโดดเยอะ ไม่เยอะมากนะ ไม่มีห้าดาวเลยวะไอแหวนพวกนี้แม่งไม่มีห้าดาวเลยเหรอวะเนี่ย นี่ดวงผมมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ผมดูหกดาวดิที่แหวนบล็อกมีสองอันแล้วเนี่ย ประมาณนี้นะครับสำหรับ สิบสี่ขีดสามสิบ นะ มีให้ซื้อแหวนด้วย อ่าเป็นแหวนทองเลยนะ สองพันห้าร้อย เอาไว้ก่อนเลย อ่าโอ้พาร์ทได้ของด้วยได้อะไรวะเออได้ ruby ตั้งสามร้อยใช้ไงหมดวะ ของก็น่าจะมีประมาณนี้น่าจะหมดละอ่ะเดี๋ยวให้ดู item นะครับคือผมบอกเลยว่าไอ้สิบสี่ขีดสามสิบเนี่ยมันน่าจะลงก่อนคลิปแนวทางลงหอคอยทั้งสองอันเลยนะผมมาอัดคลิปไว้นานแล้วแต่ยังไม่ได้ลงเพราะคลิปแม่งยาวสี่ชั่วโมงกว่าต้องไปนั่งตัดไอหอคอยไม่สิ้นสุดเนี่ยอันนี้ผมทำคลิปไว้ถึงชั้นสองร้อยละส่วนหอคอยบททดสอบอันนี้ผมเก็บแค่แบบเหมือนเอาแค่ผ่านอะเล่นเอาคูปองแค่เนี้ยอันนี้ผมก็เก็บถึงด่านยี่สิบแล้วแต่ผมไม่ได้เก็บทุกเหรียญนะแต่ว่าคลิปน่าจะได้รับชมกันหลังจากนี้ไม่นานหรอกจะรีบตัดให้รับชมกันคลิปมันยาวอยู่ขอเวลาอีกสักหน่อยใกล้แล้วเดี๋ยวตัดคลิปนี้จะเอาลงให้ก่อนเลยนะอันนี้บอกไว้ก่อน นะครับก็สำหรับตัวที่ใช้งานนะเอาเป็นทีมเวทก่อนแล้วกันยอนฮีเป็น ซี สาม แล้วก็อัพ skill บอลเกนกิมานะครับของทางด้านยอนฮี จริงๆอัพให้ได้สาม skill เลยจะดีมากยอนฮีก็จะใช้คุ้มค่านะครับส่วนอุปกรณ์ใส่เป็นเซตไฮด้านะ status ก็ประมาณนี้นะพลังโจมตีเวทอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย อ่าคีอยู่ที่หกสิบเก้านะครับมีแหวนบวกมาอีกหกก็เป็นเจ็ดสิบห้าจริงๆทำคีได้สักร้อยน่าจะดีอยู่นะแต่ของผมเดี๋ยวมันปลด ซี สี่ ไงพอมันปลด ซี สี่ เดี๋ยวมันก็ได้อัตราคีเพิ่มมาอีกสิบแปดก็คือมันก็ใกล้ร้อยแล้วอ่ะก็รอปลด ซี สี่ ผมก็เลยเผื่อไว้นะครับส่วนคี damage ก็พยายามยันให้ขึ้นสองร้อย up ก็เล่นง่ายแล้วยอนฮีต่อมาเป็นวาเนซ่านะครับอ่าพลังโจมตีป้องกันนี้ไม่ค่อยได้เน้นมากส่วนมากเน้นจะเน้นเป็นจุดอ่อนกับบล็อกจุดอ่อนก็คือเอาไว้แล้วทำไว้ลง พี วี พี อ่ะจุดอ่อนมันจะโดนตัวที่บางที่สุดแล้วก็ใส่แหวนเข้าเป้ามานะครับเข้าเป้าบวกสิบห้าก็รวมกันก็จะเป็นแปดสิบห้าประมาณนี้ก็คือเน้นเข้าเป้าเยอะๆเน้นบล็อกเยอะๆจุดอ่อนนี้เยอะแค่นี้ก็พอแล้ววาเนซ่านะแล้วก็วาเนซ่าถ้าเป็นไปได้ควรจะอัพ ซี สอง นะครับเพราะว่า ซี สอง วาเนซ่าเนี่ย skill พายุ skill อันเนี้ยมันจะขจัด buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต่อมาเป็นทางด้านเมลคีนะเมลคีอัพสาม skill เลย skill หลักนะครับใส่เป็นเซตไฮด้านะครับผมก็เข้าเป้ายันให้มันได้ร้อยอ่ะของผมอยู่ที่เก้าสิบนะครับแล้วก็ใส่แหวนเป็นได้โล่ป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะต่อเนื่องสอง turn มันต้องหาของกันให้นะเมลคีไม่งั้นมันยืนไม่ไหวอันนี้ผมใส่ลดความเสียหายมาชิ้นหนึ่งด้วยแล้วก็มันได้บวกเข้าเป้าก็เลยโอเคอยู่ไงตอนแรกใส่เป็น damage สองชิ้น damage มันจะอยู่ที่ สี่พัน แต่ว่ามันยืนไม่ได้ damage เยอะจริงแต่แม่งยืนไม่ได้เลยต้องใส่ลดความเสียหายหรือไม่ก็ไปใส่เลือดให้มันยืนเยอะๆผมว่าใส่ลดความเสียหายแล้วตัดย่อยเป็นเลือดอย่างเงี้ยจะคุ้มกว่า ถ้าได้ความเร็วอย่างนี้มาก็ดีด้วยมันจะได้เปิดก่อนด้านหน้าก็เน้นเป็นพลังโจมตีทั้งหมดนะครับกับเข้าเป้านั่นแหละแค่นั้นเน้นใส่ค่าค่าผสมผสมไปใครไม่มีเซตไฮร่าก็ใส่เซตบล็อกไปก็ได้เซตบล็อกแล้วก็ทำเข้าเป้าประมาณนี้แหละแล้วก็ทีมเวทมีตัวอะไรอีกที่ใช้ลงวะยูชินสำหรับยูชินถ้าใครมีงบอัพ skill หรือปลด C ได้ก็ดีนะแต่แค่ ซี ศูนย์ ไม่อัพ skill แม่งก็โกงละยูชิน skill พุ่งเหลาอันนี้แม่งเป็น skill ที่แบบแม่งเหมือนติดสถานะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย skill แม่งแบบขี้โกงมากเลย skill เนี้ยแค่ยังไม่อัพมันยังรู้สึกว่าติดง่ายเลยยูชินผมทำเข้าเป้ามาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของยูชินผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเป็นจุดอ่อนสองชิ้นด้านหน้าของยังไม่ได้ปรับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยก็คือใส่ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยมั้งที่เล่นมายูชินผมเปิดได้ตัวแรกๆเลยก็ใส่ของมาสเปซสปะยังไม่ได้เปลี่ยนของดีๆเลยผมไม่ค่อยได้ลงไฮด้าใส่มาประมาณนี้มันก็เล่นได้แล้วนะยูชินถ้าไปทำของดีๆเข้าเป้าเยอะๆอย่างเงี้ยสบายยูชินยืนชิลเลยแล้วก็มีเบลิก้านะอันนี้มีติดทีมก็ดีเบลิก้ามันเป็นตัวที่เร่ง damage ได้ดีเลยนะอัตราคีก็ทำไว้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด สิบสาม รวมกับ passive มันก็จะเป็นร้อยพอดี ค่อนข้างที่จะโกงนะเบลิก้าสามารถไต่หอคอยได้นะ อันนี้ไว้เจาะลึกตอนทำคลิปรีวิวหอคอยเอาแล้วกันนะก็ประมาณนี้ไหมของทีมเวทแล้วก็ลีน่าเนี่ยลีน่าไม่มีอะไรมากเลยครับทำให้เลือดเยอะที่สุดนะอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่เลือดทุกชิ้นเลยนะ ผมมีป้องกันมาผสมด้วยถ้าใส่เลือดทุกชิ้นยืนเลือดได้ถึงแบบหมื่นห้าสองหมื่นอย่างเงี้ยเวอร์เลย แต่ความเร็วก็ต้องทำด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเอาเลือดเยอะอย่างเดียวไม่มีความเร็วอ่ะถ้าเราไปลงดันอย่างเงี้ยมอนได้เปิดก่อนเราเล่นไม่ได้นะแล้วก็ถ้าลีน่าปลด ซี สอง ได้ก็จะดีนะครับมันจะได้เพิ่มความเสียหาย critical มาอีก สามสิบสี่ เลย ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วถ้าใครอัพ skill ได้ลง passive เนี่ยเพื่อนเราที่มี เอช พี ต่ำที่สุดอะเวลาเราตีมันจะบวกเลือดแค่นั้นแหละบวกเลือด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดผู้ไล่ต่อมาก็เป็นเซตกายภาพพี่ใช้ลงนะก็จะเป็นทางด้านพี่คายเนี่ยแหละผมบอกเลยว่าคายถ้าปลด ซี หก ได้ก็จะเก่งถ้าปลด ซี หก ไม่ไหวก็ ซี สอง ก็เล่นได้แล้ว ซี สอง สามารถฟาร์มฝันร้าย สิบสองขีดหนึ่ง ได้เลยนะอันนี้ผมอัพลง passive ด้วยนะถ้าเป็นไปได้ก็อัพลงสอง skill นี้ได้ก็จะดีมันก็จะคุ้มค่าแก่การใช้งานนะครับสำหรับคายนะ damage ก็อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะ cri damage ไม่ค่อยเยอะมากใส่เป็นเซตไฮด้าถ้าใครอยากให้แรงๆแล้วของยังไม่เยอะไปใส่เซตวัวดีกว่าเซตวัวอัตรา cri มันจะดันง่ายเราก็จะได้ไปเน้น cri damage เลยเนี่ยของสองชิ้นหน้าผมใส่เป็นอัตรา cri เพื่อยันให้มันขึ้น cri damage ก็เลยเบาถ้าใส่เป็นเซตวัว damage พุ่งเลยแล้วก็ต่อมาจะเป็นทางด้านแทโอนะครับแทโอก็ของผมมัน ซี หก แล้วอัตรา cri ก็เลยไม่จำเป็นก็เป็นเน้นจุดอ่อนกับ cri damage นะทำให้เยอะๆทำควบคู่กันไปจุดอ่อนก็ถ้าให้แนะนำก็จุดอ่อนทำร้อยไปเลยของแทโอผมใส่เป็นแหวนตายเกิดมานะครับเวลาเล่นลง พี วี พี อย่างเงี้ยถ้ามันตาย turn แรกปุ๊บมันโดน skill ล่างแทโอของฝั่งนู้นแทงมาตายมันก็จะเกิดมาอีกทีนึงแล้วพอ skill บนแทโอของฝั่งตรงข้ามปล่อยมาเราก็จะตายเราก็จะเกิดเป็น turn อมตะเราก็ได้ใช้สอง skill คุ้มเลยมีตัวอะไรอีกวะทีมกายภาพไปดูตรงหน้านู้นดีกว่าผมลืมละอ่ะมีลีลีนี่ขาดไม่ได้หรอกคนดูลียังไงก็ต้องมีถ้าให้ผมแนะนำทำต้านทานกับเข้าเป้าให้ได้สักร้อยหนึ่งกำลังดีสำหรับใครที่มีเซตไฮด้าใครไม่มีเซตไฮด้าเป็นเซตวัวทำบล็อกร้อยกันอะตัวไก่ผมก็ทำบล็อกร้อยก็ใช้เล่นได้เหมือนกันอ่ะทำบล็อกทำต้านทานทำเข้าเป้าอย่างเงี้ยจำเป็นมากเซตวัวเหมือนมันก็มีนะเข้าเป้าไอ้ status บนเนี่ยแต่ไอ้ status รวมไม่มีถ้าเอา status รวมนี่ต้องมาทำไฮด้าเลยแล้วก็อัพ skill แข็งแกร่งดังหินผาไว้มันจะเพิ่ม turn เพิ่ม turn จากสอง turn เป็นสาม turn ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโกงนะคุ้มการเสียหายกายภาพส่วนเวทก็รับเต็มเบิกใครอัพ passive มาด้วยก็จะดีนะมันจะเพิ่มอัตราตอบโต้เป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเก้า อันนี้ก็ดีนะมันจะทำให้เขาหมดสติแล้วถ้าเป็นไปได้หาแหวน death ใส่เนี่ยถ้าสวนติด สี่เปอร์เซ็นต์ เงี้ยเขาติด death ด้วยค่อนข้างเกรียนแล้วก็ ยูอียูอีทุกคนก็น่าจะต้องปั้นกันอยู่แล้วตัวนี้นะเพราะว่าใช้ลงมังกรใช้ลงดันธาตุอะไรพวกนี้ด้วยนะของยูอีก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเซตเลือดอันนี้ผมใส่มาเป็นเซตป้องกันก็คือเพิ่มพลังป้องกันกับต้านทานมาก็ใช้ชั่วคราวไปก่อนไปหาเซตมังกรได้เยอะๆใส่เซตเลือดเลยก็ได้เพราะเวลาฮิวมันจะได้เด้งเลือดแรงๆฟื้นฟูต่อเนื่องสาม turn สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดผู้ไล่นะครับและนี้ก็ถ้ามีงบอัพ skill ก็อัพ skill เกิดไว้ด้วยก็ดีมันจะเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ บางทีถ้าเพิ่มมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราไปลงมังกรช่วง phase หลังๆเนี้ยมังกรมันตีแรงและต่อให้ชุบเซอินมาแม่งโดนตีตายเหมือนเดิมแต่ถ้าเป็น สี่สิบห้า เลือดมันจะเหลือติ่งหนึ่งมันจะพอมีจังหวะให้เราทันฮิวอยู่หมดแล้วอ่ะส่วนสัตว์เลี้ยงก็เป็นยอนจีห้าดาวกับอีลินห้าดาวถ้าไม่มีก็สามารถหาตัวทดแทนได้นะสัตว์เลี้ยงตัวที่บวกเวทก็จะเป็นทางด้านโน้ตก็สามารถปั้นหกดาวได้เลยแล้วก็ถ้าเป็นตัวกายภาพก็จะเป็นทางด้านเซริก็ปั้นหกดาวได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่มีสองตัวนี้ถ้าใครมีสองตัวนี้แล้วไม่ต้องปั้นแล้วนะเซริกะโน้ตอะเอาไปย่อยได้เลยแล้วก็ถ้าใคร cri damage ไม่แน่นสามารถปั้นเฟิงน้อยมาได้นะเฟิงน้อยก็จะบวก cri damage ให้ค่อนข้างที่จะแรงส่วนใครอัตรา cri น้อยก็อัพนีน่าไปนะนีน่าก็ช่วยบวกอัตรา cri มาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับประมาณนั้น สิบสี่ขีดสามสิบ ใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับคนดูคนละหนึ่งไลค์ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบาย